อะ บอบอบอเอาไปรวด เอาแม่เอากลับไปรวด <laughs> ใคร เห็นสาวเหรอลูก <laughs> หวัดดี หวัดดีครับ <laughs> สาวทำไมดุจังเลยอ่ะ <laughs> สาวดุจังเลย หยอกหน่อยได้ไหม หยอกหน่อยได้ไหม สาวคือดุแต่ว่า <coughs> ไปก็ได้ต่างคนต่างอยู่เฮ้ยไม่กินไม่กิน หวัดดี <laughs> โอ้โหอย่าดุสิอันนะ อย่านะ ไม่โดนหรอก <laughs> กัดไม่โดนหรอกอ่ะต้อยคืนสักบาทก็ได้ อืมต้อยก็ได้ ไม่โดนหรอก อืม ทำไมดุจังเลย ต้อยคืนจักบาทกันนะ อืม ไปแล้ว ออกมาที่เร็ว <laughs> เรียกสาวสิลูกเรียกสาวออกมาเร็ว เรียกสาวออกมาเร็วๆ โอ้ยสาวมึงงูคังเนาะ นี่บางกาเกินเนาะบักเขาเดียวเอ้ย เรียกเขามาไม่ใช่ไม่เข้าไปหาเขา เรียกสาวเร็วลูกเรียกสาวเร็ว อืม สาวก็คือดูดุ อย่าสวบนะสวนคืนนะ อย่านะอย่าสวบนะ
ข้าวจ้าวข้าวจ้าวเป็นบ่ค่ะ
บอครับเขาวเหนียวครับ
อ๋อข้าวเหนียวบ่ค่ะ
ลูกมัน มันปึกบักกันนี่ งอโง่บรูจักไรบรูจักหยัง
อย่ากัดอย่ากัดพี่อย่ากัดพี่ลูก
อืม เฮ้ยสาวดุจังเลยบ้านหลังเนี้ยสาวดุมากเลย ออกมาดิได้เร็ว ออกมาบ้านบ้านกลับบ้านดีกว่า
ตัวนี้บ่ค่ะอันนั้นที่อันขึ้นอันวันท่า
แมนครับ ตัวนี้ละ ป้าเหนียวกลับบ้านป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาหาสาวเหนียวป้าสาวอยู่นี่ดุเหนียว โอ้โหโคตรมีหูเลย <laughs> ไปหาสาวหน้าบ้านดีกว่าไม่แอบเข้าหลังบ้าน มายัง <laughs> สาวบอก ไปไกลๆเด้อ ทำไมสาวดุจังเลย ขอได้เล่นบ้านสาวก่อนได้ไหมเออ เออ เออแต่แกล้งไปเห็นดีกว่า ไปไกลๆเด้อ อืมหอมจังเลยแถวเนี้ย เออมีอะไรไหมแถวเนี้ยเดินผ่านไป ไปไกลๆเด้อไปไกลๆเด้อ เออ
นี่
ก็ได้แล้วลูกรอดอันนี้รอด
นี่ โตเท่ากันแล้วบริยานเนี่ย
ขึ้นเรื่องเก้าอี้เนาะมาลูกกลับมากลับมาสาวบ้านนี้ดุมาเดี๋ยวพ่อพาไปจีบบ้านหลังอื่น คนละใส่กันเลยอ่ะ ปะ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  มาเร็วเร็วเร็ว กลับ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 มาเร็วเร็วเร็ว เหนียว โอ้ มึงนี่หูป่ะนี่เหนียว ไม่มาเลย มึงหนีกันทั้ง ปึกครั้งเนาะ